อ่ะอ่ะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก อากาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา อาจับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเปชะอ้อละเฮนอนเปหลับไปชะอ้อละเฮนอนเปหลับไป ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ไหนไก่ ไก่อยู่ไหนคะ น้ำมนต์ไก่อยู่ไหน ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
ไก่
อยู่ไหนคะ
ไก่
มีปลาด้วยไหม มีปลาไหมหืม
อืม
มีมอมอไหมมอมอ มอมอหรือว่ามีแต่ไก่ หรือว่ามีแต่ไก่อะคะ
ไก่ไก่ไก่
แอะ